นี่นะครับมัน ผมทำบอนไซไว้ นี่ครับผมซ้อนไว้ตรงนี้ บอนไซต้นหมาก นี่ครับ ผมจะทำบอนไซต้นหมาก วันนี้ผมจะมานำเสนอบอนไซต้นหมากนะครับ ที่ผมแอบทำไว้ นี่ครับ ผมไปเจอโดยบังเอิญ ผมก็เลยมาลองทำดู นี่ครับ บอนไซต้นหมาก มันจะมีเบี้ยเล็กๆอยู่ นะครับ ผมก็แอบทำไว้ นี่ครับแล้วก็จะมีนี่ครับ ต้นเล็กๆตรงนี้ นี่ก็คือลูกหมากนะครับ นะครับ พอได้สักพักแล้วเราก็จะดึงขึ้นมา นี่ครับ ขุดเอาแล้วก็จะมีรากขึ้นมาแล้วเราก็จะไปลงกระถางไว้ นะครับ ต้นมันเล็กๆนะครับบอนไซต้นหมาก นะครับ เรากำลังจะทำกัน นะครับ บิดเพาะเพาะเพาะปลูกไว้นะครับ นี่ครับ นะครับเดี๋ยวรอรอดูตอนมันโตนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูอีกทีหนึ่งครับบอนไซต้นหมากนะครับ